เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก Dream ชนากานต์ สุขสถิต
เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก Dream ชนากานต์ สุขสถิต
เอ็ม ยู ที ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ควีนเบญจรัตน์อัครวณิสินเอบิ
เอ็ม ยู ที สี่
ลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก Dream ค่ะ คุณภาพครับเวทีจริงๆ Dream ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ทุกๆคนเชื่อไหมคะว่าเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วด้วยปัญหามากมายทำให้ครอบครัวหนึ่งตัดสินใจที่จะจบชีวิตของพวกเขาลง แต่ด้วยเสียงของเด็กผู้หญิงสองคนทำให้ในวันนี้ พี่สาวได้กลายเป็นคุณแม่ และคุณแม่ได้กลายเป็นคุณยาย ส่วนเด็กผู้หญิงตัวอ้วนคนนั้นก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้ No matter how hard life is, tomorrow is a new day. If you have hope, if you can dream it, you can do it. Trust me. Thank you.
ขนลุกเลยอ่ะ Dream ยอดเยี่ยมมากลูก ผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายท่านที่สองค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก Dream ชนากานต์ สุขสถิต
Real You ก็คือความจริง ความจริงใจที่พวกเราควรจะมีให้กัน ทั้งการจริงใจกับตัวเองและก็กับผู้อื่นค่ะ
Top สิบ คนที่ สาม ของเรา เอ็ม ยู ที ห้า
Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that?